ความมันหลายพี่น้องเอ้ย เรือแต่ละลำพี่น้อง แต่ละลำ มันสิมีลำละประเทศเด้พี่น้องเข้ามาเนี่ย มันสิมีเวียดนาม มีมาเลเซีย มีพม่า ทุกประเทศทุกชาติพี่น้อง ก็สิหลั่งไหลมาประเทศไทยพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง ช่องบ่าวทองปากเซ Channel อีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง นี่พี่น้อง พามาเบิ่งสาวมาเลเซียอีกแล้วพี่น้อง มาบุกแล้วคันหนึ่งพี่น้อง ลำหนึ่ง เรือลำหนึ่งพี่น้อง อันนี้เป็นสาวมาเลเซียเด้อทุกคน มาเลเซียมาบุกไทยอีกแล้วพี่น้อง เต็มลำเลย พู้นนะพี่น้อง ความมันหลาย โอ้โห พู้น ต่อแถวกันยาวไปพู้นเลยทุกคน พู้น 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 แต่ว่าเมื่อกี้นี่บ่าวทองถ่ายบ่ทันทุกคน ความมันหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้ประเทศมาเลเด้อพี่น้อง มาเล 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 ว้าว พี่น้อง มาเลเซีย พู้น โอ้ย พี่น้อง ทั้งวันทั้งคืนพี่น้องเอ้ย เขามาเที่ยวกันหลั่งไหลกันมาพี่น้องเอ้ย มาเลเซียพี่น้อง ประเทศมาเลเซีย โอ้โห พี่น้องเอ้ย พู้นนะ ป๊าดโธ่พี่น้อง ความมันหลายพี่น้องเอ้ย เรือแต่ละลำพี่น้อง แต่ละลำ มันสิมีลำละประเทศเด้พี่น้องเข้ามาเนี่ย มันสิมีเวียดนาม มีมาเลเซีย มีพม่า ทุกประเทศทุกชาติพี่น้อง ก็สิหลั่งไหลมาประเทศไทยพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง พู้น ก็ต่อแถวกันไปพู้นพี่น้อง เย้ มาทางนี้อีกแล้วพี่น้อง พู้น ทางนั้นก็มาอีกลำหนึ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เขามาเทียบข้างๆ กันพี่น้อง แต่ว่าลำนี้เป็นลำของมาเลพี่น้อง มาเลเซีย แต่ว่าลำโตอยู่ข้างนอกจักมันเป็นของประเทศอิหยังก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง แต่ว่าแต่ละลำ แต่ละเที่ยว มันสิมีเที่ยว เที่ยวละประเทศเด้ทุกคน ที่เขานำมาเที่ยวนี่พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พู้น ทางนั้นอีกพี่น้อง พี่น้อง พู้นอยู่ข้างบน ก็ยังถ่ายรูป ยังสนุกสนานกันอยู่พี่น้อง โอ้โห โอ้โห พี่น้อง โบกไม้โบกมือพี่น้องเอ้ย อย่างม่วนอย่างมันเลยทุกคน สุดยอดอีหลี ว้าว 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 พี่น้องเอ้ย โอ้โห อย่างม่วนอย่างมันพี่น้อง โบกไม้โบกมือพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ เอิ้นว่าประเทศไทย ไผก็อยากมา ไผก็อยากเที่ยวพี่น้องเอ้ย หลั่งไหลกันมา ว้าว โอ้โห พี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้อง เบิ่งนักท่องเที่ยวชุลมุนกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้น หลั่งไหลกันมาเต็มเลย ขนาดลงทางเรือยังบ่ทันได้เบิดเลยทุกคน ป๊าดโธ่ มันหลายขนาดนี้บ่ เรือลำหนึ่งบรรทุกคนหลายขนาดนี้บ่ทุกคน จนแน่นเลย โอ้โห พี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ พี่น้อง ถ้าผู้ใดเว้า ผู้ใดว่า ก็อาจสิบ่ได้เชื่อ อันนี้บ่าวทองมาเห็นเองกับตาพี่น้อง โอ้โห ยังบ่ทันได้เบิดเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันได้เบิด โอ้โห โอ้ย พี่น้องเอ๋ย สนุกสนานมันอย่างเดียวพี่น้องเอ๋ย ว้าว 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 นักท่องเที่ยวหนาแน่นขนาดพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอานี่พี่น้อง โอ้โห จนไอคอนสยามมันจะแตกแล้วพี่น้องเอ๋ย ว้าว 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 วู้ โอ้โห พุ้น โอ้โห พี่น้อง ความมันหลาย หนาแน่นขนาดเลย สุดยอด ว้าว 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 พี่น้อง ผู้เต้นก็เต้นพี่น้องเอ้ย ม่วนสนุกสนาน โอ้โห พี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้อง อีหยังมันสิหลายอีหลีหรอ กระเดียกระดอขนาดนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว โอ้โห พี่น้อง ว้าว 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 โอ้ พี่น้องเอ๋ย ไอคอนสยามแทบแตกเลยพี่น้อง ความมันหลายพี่น้อง พู้น ความมันหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ๋ย สุดยอดอีหลี โอ้โห พี่น้องเอ๋ย บ่าวทองก็บ่เคยเห็นคนหลายขนาดนี้ทุกคน ว้าว บาย โอ้โห นี่แหละไอคอนสิแตกตอนนี้นี่แหละพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าอันเนี้ยเขาลงจากเรือมาพี่น้อง โอ้โห เบิ่งเอานี่ ความมันยาวพี่น้อง ตั้งแต่นี่จนฮอดพู้น ฮอดพู้นพี่น้อง เบิ่งจนสุดสายตาพี่น้อง ว้าว โอ้ ว้าว ว้าว สุดยอดอีหลี พู้นนะพี่น้อง โอ้โห โอ้ย พี่น้องเอ๋ย เบิดความบรรยายแล้วพี่น้องเอ๋ย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ๋ย ถ้ามักคลิปบ่าวทองคลิปนี้ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง สิ่งที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ